บ่ฮู้ว่าทางบ้านพี่น้องก็ห่อคือกันอยู่บ่เนาะ
อันอีสานกับลาวเฮานี่เฮ็ดคือกันแน่เนาะพ่อเนาะ
มื้อเดียวกัน
ไปตาวันที่น้ำกับบริโภคจ้ะ
เอาเขาเจ้าว่าพายุเข้าได้บ้านเฮา
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็บ่พบกับสองแดนเมืองชนคือเก่าเนาะ มื้อนี้แสดงกะสีมานะเนาะ สิมาเกี่ยมเครื่องใส่ห่อข้าวเลยนะพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังสิห่อข้าวเนาะ เฮาห่อไว้นะพี่น้องห่อไว้แบบ เครื่องที่เฮาสิเฮ็ดหั้นแหละเฮาสิห่อใส่ห่อไว้เนาะแล้วก็มื้อเช้ามีแต่เฮานึ่งข้าวแล้วเฮาก็จกข้าวใส่เนาะ <laughs> อย่าตัวเองตื่นสวยหั้นนะ จักสิงูนึ่งข้าวบ่จักสิมาเฮ็ดอันนั้นแล้วก็สารวนยันใส่บ่หมดเนาะพี่น้องก็เลยว่าเกี่ยมไว้ตั้งแต่ตอนนี้มีแต่ตื่นเช้ามาก็มีแต่นึ่งข้าวจกข้าวเสร็จเนาะพี่น้องเฮาสิไปย้ายอันนั้น ย้ายข้าวสลาก ข้าวสลากหรือข้าวประดับดินแม่
เขาบ่รับดิน
ข้าวประดับดินเนาะพี่น้องตอน2 โมงเนาะแบบเพิ่นให้ลงไปย้ายเนาะบุญอันนี้ฮะเขาเจ้าย้ายตอนกลางคืนถ้าบุญห่อข้าวสลากนะเขาเจ้าสิย้าย
ยายกังเว้นยายตอนเที่ยง
ย้ายกลางเว้นเนาะ แม่น อันนี้ก็คือบุญห่อข้าวประดับดินเนาะพี่น้อง ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง
นี่กำลังยายใบตองเนาะเอาเก่าห่อ บ่ได้ใส่ถุงยางใส่ใบตองเนาะ
ใส่ใบตองเอาเก่าห่อ
แม่นมีไก่ใส่ไก่เนาะพี่น้อง บ่ได้มีปลาแห้งซ้ำ
น่ะนี่ มีตู้เอามาค้าง
ใส่นะพี่น้อง
ใส่เทื่อละน้อยมีซี้นหมูนี่
อันละตอนเนาะ
แม่น
ซี้นหมูอย่างหนึ่ง คันตัวใดมีซี้นหมูแล้วก็บ่มีซี้นไก่บ่แม่
ก็ ซี้นหมูซี้นไก่ปนกันสับกัน
นี่พี่น้อง เฮ็ดเนาะปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเฮ็ดให้
ให้แม่เฒ่าปู่ย่าตานายเคยเฮ็ดกันมาแต่ ดึกดำบรรพ์พู้นเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่เฮ็ดก็ พ่อแม่ก็บ่ได้กินเลียใบตอง คือแม่มลดีเพิ่นลำหั้นเด้
ถ้าแบบลูกบ่เฮ็ดนี่ก็
ให้
แม่ผู้หรือว่าผู้ที่แบบมีคนที่เสียไปเนาะแบบ
แม่น
ก็สิบ่ได้กินแล้วก็สิได้ไปเลียใบตองเก่าเขาเจ้าเนาะ
ย้านเพิ่น แม่นเห็นแล้วน้ำตาคุ
บ่แม่นน้ำตาคุหรือว่าตอน
<laughs> อาสิคุตอนนั้นยายเข้านี่บ่จัก นี่ใส่ขนม
เขาถนัดเพิ่นสิห่อตำลังเนาะเฮามาห่ออยู่เรือนน่ะนะเรือนน่ะนะเรือนนัด
แม่นขนมที่เฮาเฮ็ดเมี้ยนเนาะ สิลงตักบาตรแหน่
มื้อเช้านี่ตื่นมาแล้วก็เป็นสิอืดๆและท้องตื่นแต่เช้าเนาะ
ใช่ ใส่ดินนี่
ใส่ลาย
ขนาดว่า
ใส่ลายสิเมื่อ
เอาใส่หลาย
จะบ่ได้ปลาแห้งวะ
เบิ่งเอาก่อนพี่น้อง
บ่
มื้อหน้ามื้อไหนมึงจะได้เฮ็ดเนาะ
ยันบ่เห็นแม่บ่
มันยังไก่คือยังแต่กระดูก
เอาใส่
ไก่พันกระดูกมันไก่พันจีน
ไก่จอยเนาะไก่เองคันสิซื้อก็มันงบบ่หลาย ไม่ใช่แหละเอามา มีขนมเนี่ย
มักใหม่จะได้ยังแม่แถว
เออหมากแอปเปิลแน่
มาหาสิเฮ็ดแม่
มา
เฮาก็สิเอาอัวใส่นะพี่น้องใส่
บ่สองขอน้อยๆบ่
เฮาเฮ็ดเองหั้นดีพี่น้องคันซื้ออันนี้ก็ดีอยู่แบบนึงมันง่ายอยู่แบบนึงแต่ว่าเฮาเฮ็ดเองผัดเฮาอยากให้แม่เฮาอยากกินหยังหั้นนะแบบแม่เฮามักหยังแบบผู้ที่ตายเนาะหรือว่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแบบผู้ที่เสียไปหั้นเนาะแบบเพิ่นเฮารู้ว่าเพิ่นมักกินหยังเฮาก็ซื้อมาเฮ็ดเองนี่จ้ะเพิ่นได้กินของที่มักถ้าเฮาซื้อไปผัดถ้าเฮาไปซื้อของเขาเจ้าจักเพิ่นสิใส่หยังแหน่เนาะ เดี๋ยวมันบ่ครบก็เลยว่าเฮ็ดเองดีกว่า
เขาเจ้าบ่ได้อันเฮ็ดให้อันนี้ค่ะมีแต่เฮ็ดแต่มากี้พวกยาขาย
ถ้าอยู่แถวพวกเขาเฮ็ดนะ
แต่ละบ้านมันก็บ่คือกัน
เบิ่งก่อนถ้าเหลืออันหนึ่งแล้วแม่น แล้วก็เฮาใส่อั่วแล้วเนาะพี่น้อง สิใส่หมักถั่วอันละซองบ่
มักถั่ว ใส่โลด
หรืออันละอันก่อน
ใส่โลด
แสดงกับผู้แม่เพิ่นจะเฮ็ดจักอัน
แผนกยาก็เงียวๆอยู่
จกให้มันกิน จกเขา
น่ะ ต้องใส่อันละอันได้
ใส่โลด
เบิดเลยเด้
เออเอาตัวนั้นเอาเออในมือฮะ มาใส่ตัวนี้ เออ
อันหนึ่งสองอันหนึ่งสาม อย่า
ติดตาม
ใส่สองอันก่อนยังบ่พอ ขอหมอเอ็นทีหน่อยเดียวนะพี่น้อง
หลายเติบได้มาอินที
บ่ได้ก็มันเหลือเราก็ใส่อีกแหมเอ้ย
<laughs> ปะโนเพิ่นจักย่างเพิ่นว่า เห็นย่างได้เปิดเพิ่นดีเพิ่นละสิแล่นเพิ่นว่า
ผิดใจดิ สิแลนจะมันนำใจ ให้ยานบัดดี้บ่แลนซ้ำยาวคือเก่า
เอาขนมมาตัวก่อนเอาตัวเทิงนี่เออเอาลงโลดนี่ย้ายโลดเออคือแบบนี้ พุบเลย
ครบแล้ว
มักแตง
หมักแตงเอาละ
จับเอาละลายไปโลดโฮมใส่มือเออ
นี่ นี่พอดีครบเลย มะแข็งมะเขือ จะสิใส่มะแข็งอีก อันละเพียงใช่บ่ได้ไหม
เออใส่โลด ตัวใหญ่ตัวน้อย
ใจคือใจคนแล้วบ่
เออ
ยาหน่อยใหญ่ก็ใส่เนาะเดี๋ยวใส่เนาะ
ใครกลัวบ่ใส่
เกี่ยง นี่
มักแอปเปิล
จะใส่
หมากแอปเปิ้ลก็ลูก5,000
หน่วยละ10 บาท
มักไหม้หลายแต่ว่ายังขายแพงอยู่เนาะ
อ้าวเพิ่นเอามาแต่เพิ่นเด้เพิ่นเอามาแต่ไทยส่วนในเงินบาทมันแพงได้ไหม
อืม อืม
ก็ใส่มายังนี่ฮะเฮ้ยเรามายังนี่ฮะ
หมากหยัง เทหลี่บ่
เคลี
อืม
หรือเคอรี่ ใช้ยางละนอนนะพี่น้อง
พาบ่เอาใจมันออกมันแกะยาก
เฮากับอีแม่ก็คือกันเลยเห็นเพียงน้อยเพียงใหญ่เอ๊ะสักบ่พอบ่จัก
พอ
พอ นี่ค่ะ
ใส่แล้วอ้อยเออ
ใส่อ้อย
ของมักผู้เฒ่า
แต่กี้เด้อพี่น้องข้าวเหนียวแล้วเป็นเฮาแปรงสีฟันเลย เป็นทางอันทาผิวแต่กี้เนาะไปสวนยามหนาวกินแล้วก็ยามกินน้ำมันแล้วก็เอามันมาถูแข็งแล้วก็ คนแต่กี้มักกินอ้อยเด้
มันเหลือแล้วก็ยานี่มาใส่นี่ ยามันเหลือแล้วก็เอาเมียนะ
เบิ่งเบิ่งตัวได้หน่อย <laughs> ใส่อีกมาอันนี้เนาะ
อืม
บ่ให้มันเหลือ ใหญ่ไปนะพี่น้อง เฮ็ดแล้วไว้ก็ดี
มื้อเช้ามีแต่เอาข้าว
มื้อแค่มื้ออื่นเช้าตื่นมา2โมงมางุมเฮ็ดพอดี3โมง4โมงแล้วก็ใช่
เขาเจ้าขึ้นมาหมดแล้ว
มื้อเช้านี่ก็ย่างลงเนาะ
บ่มีหม้อไผ่เนาะ หม้อไผ่บ่ได้สาก
แป๊บนึงเด้อพี่น้อง
เอิ้นแหน่เด้อแกไปพร้อมกันได้มื้ออื่น
เออนะเอิ้นอยู่ดอก
วันนี้เราก็สิมาใส่ข้าวต้มผัด หากเฮ็ดทำบ่ได้ผัดดอกพี่น้องซื้อมาซื่อๆ
ขนมมกเขาก็ใส่แล้ว
น้ำมันก็ใส่แล้ว เออมักสีดายัง มักสีดา
ฝรั่งบ่มักฝรั่ง
มักสีดาตองเตนใช่เลย
เอ้ามันขนมมันเหลือไปใส่อีกเอาออกมา
เดี๋ยวมาเลื่อนหนึ่งเนาะ บัดนี้ก็มาใส่ ของแซ่บพี่น้องคือ องุ่น
เอาจนบ่เห็น <laughs>
ปันกันกินคนละเล็กคนละน้อย จะเฮ็ดในภายในแม่นี่แม่
เฮ็ดให้ปู่ย่าตานาย แม่เฒ่าพ่อเฒ่าอีแม่อีพ่อ กินนำกันหมดคุคนหั้นแหล้วอ้ายเอ้ยน้อง
มื้ออื่นเฮาเฮ็ดให้เพิ่นเฮาก็อิ่มเนาะ
อืม
แบบเฮาได้บุญเฮาก็อิ่มหมดมื้อมื้ออื่นเฮ็ดหยังก็บ่อยากมื้ออื่น เชื่อนี่
มื้ออื่นก็บุญช่วงเฮือกันกอก
ไปเด้อ
ไปแล้วแหละ
ไปบ่นั่น
ไผสิเผาปะโหน
นั่นให้จักมากนั่นมากอันนี้
เจ้าว่าจะสิเผาให้ จ้างจะเผาให้
พ่อก็อย่า
จ้างขนมดอกอะแก้ว
ขนมหยัง
จ้างขนมมกนี่แหละ
<laughs> จังขนมมก
อยากก็กินโดดติ
อืม อย่างยังเอาปะโหนไปนำ
เศร้าเศร้าเศร้า นอนอยู่เฮือนดีกว่า
ใส่รถไปนำบ่
เออ เดี๋ยวยืมใส่เหล็งนุ่งโก้งฮะ บ่หยอกกันนะพี่น้อง บ่มีผู้เบิ่ง สลัดอย่าว่าเราก็อยากไปเที่ยว
มาแข่งมาแข่งพี่น้อง
เออบ่ได้เฮาใส่น้ำลัง
จะซ่องนะ
ต้องบูดใส่น้ำล้าง
มาแข่งกับ
จักสิพอหรือบ่
พ่ออยู่ดอก
ใช้ซ่องหน่อย
คันบ่พ่อ
ยังว่าพออยู่ หนึ่งสอง นั่นให้น้ำมาแข่งนั่น
เอายายอันนั้นหน่วยหั่นเด้
เอาซะ
อืม แม่เฒ่าบ่ได้กินมาแข่งผู้ใดแม่เฒ่าหาย หั่นหน่วยนั่นบ่จักใส่จักหน่วย
อันนี้ซองอันนี้ซองอันหน่วยหนึ่งซองนี่
ครบแล้วอืมครบแล้วยา
ครบเลย รายการอ้ายยังใส่ไปนี่
บัดนี้อันนั้น
เออปลาแห้ง
แห้ง
บ่มีผู้ใดไปไปผู้เดียวซะบ่นี่
เออไปกับสองคนกับ Daen บางทีมือฮื้อไปทาสีอยู่บ้านบึกดงซะทีว่า
พอแล้วเนาะบ่ใส่ลายเนาะมันสีนะเนาะ
อืม คัดเป็นคัดแต่มันพุ่นเด้อ แต่ลม เป็นบ่เลย
เป็นอยู่แม่เอ้ยเคยอยู่
บ่
แต่มันก็ต้องใช้เวลาหน่อยๆนึง
อืม เวลาคือสิด้นอยู่
สิบ่ได้ ไปสิแม่
เออเออเออ นี่เอาอันนี้ใส่ในนี่เกลือฮะ เออ ฮะเออถึงแล้วเอาหัวมันมา เออ
จักสิอยู่จักสิบ่อยู่
แทงเล็บเองเด้อ
มันบ่ขึ้น เป็นอยู่เป็นอยู่ก็ได้ เพื่อสิได้เอ้ย
เพิ่นบอกก็อยากเข้าแล้วเนาะดึกแล้ว เพิ่นบ่อยากเพิ่นบอกเพิ่นก็อิ่มคือกัน
เออมันก็ง่ายๆได้อถอดแต่เฮาเฮ็ดบ่เป็นสิ ห่อที่ซองแห้งไวพี่น้อง
สลัดยังสลัดยังบ่ทันได้แล้วเนาะ ยังเอือบไก่แม่แก้วปิ้งแต่เว้นๆอยู่
ไก่เออไก่คนละโตเนาะกับไก่ตัวเดียวกันนะสู้พร้อมกัน
อืม อืม
ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องบุญ เพื่อสิฮอด เอามีดให้แล้วก็แม่ มันก็สิยาวๆเด้อพี่น้องคลิปอันนี้
ฮะ
ไหนบ่
ไปใส่ผ้าขาวเสีย
มันเต็มเลยเนาะ
เอาเต็มแล้วพอละ มื้อเช้าก็ ไปใส่หมกหมดผัดผ้าขาวบ่มีเห็นได้
ต้องตัดมันไหมมันอยากงาบเลย
ไม่เหนียวมองมีดเด้อ
ปีนี้แม่เฒ่าพ่อเฒ่าคือสิดีใจได้เห็นเฮาเฮ็ด แต่ละปีมีแต่แม่เฮ็ดแบบห่อเนี่ย ไปสิบ่เลยแม่มันคือหยงเลยแม่
เออนั่นก็ได้ดอก
บ่เป็นหยังดอก ใบตองมันกด
ตะกี้อันพ่อเฒ่าแม่เฒ่าบ่ดีใจ เพราะว่าหลานนี่อยากกินหมด
<laughs> บ่หลานยังน้อยบ่
แม่น
หลานยังน้อยแล้วหลานญาติกินบัดนี้หลานใหญ่เป็นสาวแล้ว
หลานบ่กินนะ
หลานบ่กินแม่เฒ่าก็ดีใจ
เออเพิ่นก็ดีใจได้ร้านคิดแบบร้านรู้จักเฮ็ดหยังให้
นี่
ไวแล้วมัน เฮ็ดแบบไวๆ เฮ็ดแบบเมาๆพี่น้อง
สั่นนะ เอาจะ
มาแต่เฮ็ดสิว่ามื้ออื่นเช้าถือไปบ่อีก หักได้สองมกมา
เราต้องใส่ใบตองเออเราต้องใส่ถุงยางเมียนเอาเข้าตู้เย็น ถ้าเราบ่ใส่ตู้เย็นมันหมดสิตึก
ต้องเอามันอยู่ทางพี่แน่ ต้องให้มันเสิงนี่เนาะ จากว่ามันสิมันอยู่ไหมเฮาเฮ็ดเนี่ย
เอาบ่มันก็อย่าแล้วพอบ่แล้วเราลงเราก็ใส่กระตาลง ไปเราก็ไปปะ
ผู้ลางคนก็ใส่ถุงยางผู้ลางคนก็ใส่ใบตองเนาะแล้วแต่ผู้ใดมีใบตองก็ใส่ผู้ใดบ่มีก็ใส่ถุงยางแล้วแต่ความสะดวกของไผมัน
แม่น คนตะกี้ใส่ใบตองเดี๋ยวนี้เขาเจ้าใส่ถุงยาง
มันทันสมัยเด้แต่กี้เพิ่นมีแต่ใบตอง
ทันสมัย เฮายังสิเฮ็ดโบราณคือเก่า
มันอยู่ว่าเอาอยู่เนาะ บ่เป็นหยังดอกนะแม่เนาะคะแนนอันสอดใหม่แล้วมันคุ้งเนาะ
เออนะ
บุฟเฟ่ต์ อิ่มทั้งกายอิ่มทั้งใจสมเขาว่าเลย เออมันบ่อยากซึ้งจังได๋
มาเฮ็ดอยู่เรือนสาวหลัดมื้อนี้
เจ้าคือบ่ปอกใส่หน่อไม้ต้ม
บ่กินอยู่ภาคเขาก็ได้
ฮะ มันจะกินอยู่ผ้าขาวบ่
ปอกเอาเด้อ
เออบ่ยากดอก มันก็ได้สี่ห่อบ่
งามคือคนเฮ็ดอะไรอันนี้ เฮาก็สิห่อไปเรื่อยๆนะพี่น้องห่อจนมันแล้ว
เตรียม สิเว้าเฮาเฮ็ดกินให้แค้น
โอ้ยอันเดียวกันเลย
เกลือลาย
ก็ผู้จับกล่อง
ห่อสุดท้าย
บ่ฮู้ว่าทางบ้านพี่น้องก็ห่อคือกันบ่เนาะ
อันอีสานกับลาวแนวนี้เฮ็ดคือกันแน่เนาะพ่อเนาะ
มื้อเดียวกัน
บ้านใดที่บ่มีวัดเขาเจ้าเฮ็ดมื้อนี้
เห็นอยู่แบบเขาเจ้าแบบเฮ็ดมื้อนี้แบบใส่บาตรมื้อนี้
แม่นเขาเจ้าม่วนอันม่วนผ้ามาเด้
เออ ก็คือว่าเนาะบุญว่าซี่เนาะอันเนี่ยพอแบบวัดได้ก็อยู่แต่วัดนั้นเนาะถ้าแบบว่าบุญแบบ
แม่น
บุญบั้งไฟบุญพระเวทบุญหยังนี่เพิ่นก็สิมนต์เนี่ยพอบ้านอื่นองค์อื่นมาเนาะ
อืม
เพราะว่าเป็นบุญแบบมันบ่ได้ซ้ำกันไงอันนี้พัดแต่ละบ้านนี่ก็เฮ็ดเนาะบุญนี่เนาะ
แม่นเฮ็ดมื้อเดียวกัน
แบบคล้ายๆคือวันศีลเลยเนาะ
แม่นเฮ็ดมื้อเดียวกันแต่ว่าวัดใดที่บ่มียาพอก็เพิ่นก็ม่วนไปเพิ่นก็เฮ็ดก่อน
นี่นะพี่น้องตอนนี้ก็แล้วแล้วพอดีเกามุกไปทีหอยเนาะพี่น้องก็ถ้าเบิ่ง มื้ออื่นเช้าเนาะมื้ออื่นเช้าตอน2โมงเนาะสิไปยาเนาะพี่น้องย่างไปแล้ววะ
ย่าง
ตอนนี้ก็เป็นเวลา2:46 น.เนาะพี่น้องเรากำลังสิลงไป ย้ายเนาะ บ่ว่าเพิ่นตีกลองอะไรนั้นบ่ พอเอาห้ากระตื่นเนาะพี่น้องตื่นแล้วก็ไปเลย อยู่ว่าสิขึ้นรถพอดีก็สนัดยางมา ก็เลยย่างไปนำกัน
เห็นบ่เกิบเราอยู่หัน
เพิ่นหากะเปิดอีติ
เราไปเลยบ่
เข้าห้องน้ำ
เดี๋ยวให้เราขึ้นรถจักร
ไปเด้อไปเด้อสิมาเอาเลยเด้อเปิดลำเลือง
เขาให้เปิดสัญญาณแล้วเลย เขาเปิด
เออนี่เข้าไปแจกอยู่ตรงนี้
เขาเปิดลำเลียงเลย
ไปเด้อปะโก้ไปเด้อ
เดี๋ยวทาก่อน
สูก็ไล่คนไปเอาภาษา เขาซื้อกระตาว่าไงคือได้
สุเจ้าเฮ็ดอยู่หน้าบ่ปะใคร ก็ปกติสุเราเฮ็ดอยู่ในบ้านบ่
เอาไปเขาไข่อยู่พี่
เออ
ทาขนม
ลืมดอก
ผมอยู่2 โมงอยู่ลงไป
เจ้าหันป้าอยู่บ้านผู้กับใคร เข้าคุกก็บ่ได้เอา
เขาลุกเลยว่าได้
เพราะว่า มันสิบุญเขาเจ็บหัวเข่าเขาว่า
อ้าว
ทยอยทยอย ก็ได้ เจ็บหัวเข่าเนาะวะ บ่ได้เจ็บ
อย่างลงพี่น้องม่วนอยู่อย่างหลายคน
นี่ถามแล้ว
3 โมง
2:50 2โมงเออ3โมงเนี่ย
3 โมงแล้วนะ
เดี๋ยวหอดวัดก็ได้3 โมง
เอาไปให้ที่เขาเลิก
ตีเลยเด้
เขาตีบันไดนี่ ตีบางอย่างไว้ดิ
ตีแล้วก็ผู้ใดออกมาชวนกัน ออกมาขอกัน จะไข่กู
เดี๋ยวดังตีผมปักเลยนี่
ที่แล้วแล้วก็
บ่ฮู้ว่าเมื่อขึ้นไปนี่สินอนหลับหรือบ่เนาะ มื้อแลงนี้เดือนแจ๋วจ้ะเนาะ เห็นไหม
บ่ยังมีมือแรงอยู่บ่เนี่ย
<laughs> เออชินดับแห้งเหมือนเลยเนาะ สลัดกระลงติ ใส่บาลงบ่ละใส่บาทละ หรือบ่ได้ลง
ขนาดที่ขนาด น้ำที่คือกระตายใหญ่เลย
เอาเจ้า ไปตาวันที่นับกับบริโภคจ้ะ
แต่เขา
เอาก็เจ้าว่าพายุเข่าได้ พายุระวังผ่าแตกค่ะ คนแห้ง
ถือกล้อง
ระมัดระวัง
เพิ่นก็เปิดหมอลำเรื่องอยู่พี่น้องยัง
ว่าเจ้าอันนั้นที่ผู้ชมเพื่อที่อยู่ให้เนาะ
โอ้โกยไปว่ามันสิตกกลางเว้น พยายามมันตกแต่กลางคืนสินี้เลยนะเนาะ
เอา หนึ่ง ทีเนี้ย
ยายซะก่อนแม่นแม่
ใส่ถาดที่ยาเนี่ย
นี่แล้วปะ
อืม
เอาเนี่ย
มันคือบ่มีนี่
ใส่โล
เทียนก็ยังกับไผ่
มันสิบ่ตกบ่
ไปยาเอ้ยพอ
บ่ปานนี้แหละ
กินได้เอาให้กิน
มันบ่มีหม้องปะ
หาเมื่อบ่ให้อึดให้หิว
อันนี้ก็ใส่บ่
ยางเอาโลด ที่แล้วเคี่ยวมา แจพี่บอลเขาบอกจะเคยเฮาใส่
ให้สำหรับที่ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าที่เฮาบ่มีผ้า ให้สำหรับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าที่ว่าบ่ได้มีฐานเนาะ ก็ต้องให้พี่ อ่ะบัดนี้ก็ใส่แม่ยายเนาะ ยายไหม
ยายโลด จงเมียนอันหนึ่งยายอยู่เฮือน
บอกนี่แม่เจ้าดิเอาหาที่เฮาเว้าบ่ได้เป็นนะ
เว้าโลด
บ่โลด
ยายเป็น
แล้วนี่อันหนึ่งเนาะแล้วไปยายจากเส้นเตือนหนึ่งเนาะ เด้อพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
เด้ออีพ่ออีแม่ปู่ย่าตานาย
มากินน้ำลูกน้ำหลาน
กินบ่อึดบ่หิวมาหามาห กินแล้วคือบ่มา
บ่ยานน้ำบ่
แล้วเอาอีกยายอีก
มีแต่ของมากเลยติแม่ อ่ะ
เอาจากอัน
พอยายไปเมื่อ3อันเหลือ6อัน
ยายโลดยายโลด
เอาไปใหญ่ขึ้นมาจะใหญ่ปะ
เออยายนี่ก็ใส่อีก
แบบนี้นะ เอาเด้อ
เออมันยับไปเด้อ เด้อปู่จะได้เอามากินข้าวน้ำลูกน้ำหลานมาหามาหามเด้อ เอายาน้ำ
เดี๋ยวน้ำบ่จะนะ
เอาก็เออแม่เฒ่าอย่าตะได้พ่อแม่
เด้อ
หลายเฮ็ดให้กินเลย
ปีละเถือนะพี่น้องบุญอันนี้ปะอันนี้
นี่นะ
ให้สิไปยายให้เจ้าเส้นตื่นนะพี่น้องหมองที่เราเคยมาขอพรตลอดเนาะ
ยายเจ้าชนะแม่แล้วก็ยายมันบ่น เอามาเพื่อ หลาดเด้อ บ้านอื่นเขาก็อันนั้นเนาะ คือก็บ้านเขาคือ กินแล้ว เด้อจะสิเตะกินน้ำลูกน้ำหลานเอาอยู่ดี จุด มาแต่เมืองผู้แอม เห็นว่าบ่ได้เฮ็ดเฮ็ดคือเก่าไหม
ไป
ไป
เหนือบ่วันนี้แดดแล้วเนาะ
เอาหยาดน้ำบ่หยาดบ่น้ำ
อยากไม่ใช่น้ำ
นี่เด้อว่าสิไปใส่ หมื่นเด้อหมื่นเด้อ
กูไม่กับไผ่บ่
บ่ ลบ หลาดเด้อหลาดเด้อ
เด้อ เดือนต้มอยู่นี่ เดี๋ยวเส้นตึกเกิดตาติดแล้ว
ตอนมาแล้วมาพบกันวะ
สบายดีเจ้างามเนาะอย่าเคยเฮ็ดปวกนะ
สบายดีแม่เฒ่า
ดีใจ ว่าช่วงนี้ฝนตกแล้ว
ดีมีแห่ง
เจ้าก็ยังอยู่
แข็งนะ
ตกดุโหดดิ
มันบ้านแห้งเนาะ
เกิดตาติดเลย
เห็ดปวกตาบ้านแห้งไง
เป็นพับบ่ได้บ่จองสหายนี่
เห็ดปวกตาได้เดี๋ยวไร
กลายว่าพับได้ติมีแต่มันพึ่งบ่ได้
พับได้ก็หมดแล้วแหละ
แข็งแห้งดีมีแห้งสุขกายสุขใจให้
เลียเบิ่งฮะ
ที่ลงเบิดบ่
พญาโลภะ แล้ว เจ็บใดๆแต่ยังไม่ถูกไปหาเงินหาคำไปดูประเทศทองประเทศไทยก็ ขอให้เขาหลำเขารวยหาเงินก็ดีเขาได้ ใช้กระไผ่บ่แม่มานาดกระไผ่ฮะ ได้ถูกคน
หยัง
ไปเอากับไผ่ เทียนจะหาย
เออจะว่าอยู่เนาะว่า
เจ้าว่า ข่อยถือเอง
บ่จะว่า
แล้วก็
เอาปกใส่แล้วบ่เอาดอกว่า
หา
เออ เอาใส่น้ำกัน
ลม เข้าไปใจสูบแบบ
แต่ไหม
แต่ไม่นะ เอาดอกหนึ่ง จากเรา ใจถูก
บานบัวน้อยศรีวงศาคนทวินเวียงพล มุกดาเมืองนครเสียงบวนหัวใจทอดถึงไทยเจ้าเก่านำแสดง เรื่อง วิญญาณพ่อวิญญาณแม่ลูกหลายตายบ่ได้กินข้าวแก่ หมอลำทำเอง ทริปเปิลเอมีเดียกรุ๊ปจัดจำหน่ายจากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
มาไต่ถูกก่อน
ได้แล้วบ่กับไผ่
ได้นะมาไต่ถึงได้นั่น
โอ้ยพ่อแม่
ไหนว่าติ เข้านี่แหละติ
ย่อยยังน้ำตาไหล
เด้อ ขอให้อยู่ดีมีแห้งและผู้อยู่ไกลอยู่ใกล้ก็ได้ไปทำหน้าทำงานก็ขอให้เบิ่งให้แย่งเขาหาเงินหาทองก็ให้ได้ และถ้ามิ่งขาใคร โทรศัพท์ก็ขอให้ลูกค้าหลั่งไหลมาได้ให้เราได้เงินได้คำ เฮ็ดอิหยังก็ ให้รุ่งเรืองเรื่องเหลือม ให้มีแต่เงินแต่ทองไหลเข้ามาในชีวิตเขา หาเงินหา
ปะ
เด้อ
เมื่อพี่น้องบัดนี้